สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อาณาจักรที่สปป.ลาวกาย-ฮารุเก็บไว้ให้ลูกทั้ง3อายุ200 ปีสืบต่อจากพ่อไม่คิดขายกิน วันนี้เราจะพามาเปิดบ้านโบราณของหนุ่มกายที่อยู่ประเทศลาวแถมเจ้าตัวกำลังตกแต่งเปลี่ยนให้เป็นโรงแรมชื่อเฮือนหลวงพระบางหนุ่มกายเผยว่าบ้านตนเป็นบ้านเรือนวัฒนธรรมที่คุณพ่อริเริ่มลงทุนถึง300 ล้านบาทแต่ตอนนี้กำลังปรับเปลี่ยนให้ที่นี่เป็นโรงแรมบ้านหลังนี้เป็นเรือนมรดกโลกอายุ180 กว่าปีมีแค่ไม่กี่หลังในลาวการซ่อมแซมบ้านที่เป็นเรือนมรดกโลกจะต้องสร้างให้เหมือนเดิมทุกอย่างคือในบ้านมีเสาลม5ต้นและเสาเหลี่ยม1ต้นถ้าจะทุบทำใหม่ก็ต้องสร้างให้เหมือนเดิมเป๊ะคือต้องสร้างเสาเหลี่ยม1เสาด้านบนชั้น2มีช่องลมซึ่งเราเชื่อว่าเป็นช่องวิญญาณหากมีคนตายในบ้านวิญญาณจะออกทางช่องกฎระเบียบของเราคือถ้ามีเพื่อนมาค้างที่บ้านต้องทำเรื่องจ้างด้วยเฮือนหลวงพระบางเริ่มแรกเป็นเรือนวัฒนธรรมร้านอาหารมีโชว์เกี่ยวกับวัฒนธรรมแล้วขายเป็นโรงแรมที่ดินบนลาวจะสร้างเป็นอะไรต้องได้รับการอนุญาตก่อนคอนเซปต์โรงแรมอยากสร้างอะไรที่เป็นประโยชน์กับทั้งเราและเขาให้มากที่สุดมีธุรกิจหลักร้อยล้านที่เมืองหลวงพระบางได้มาสานต่องานของครอบครัวมาลงทุนไว้มีเพื่อนและได้ร่วมลงทุนในประเทศลาวมานานท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice News ขอบคุณครับ